ไกลเนี่ยเสาประมาณสามสี่โมงเจ้าหัวที่เห็ดแบบนานจรงๆตีแล้วก็หลักหัวเลยมอดหหัวเลยตีเด้อเห็ดแบบนานเอฟเฟกต์แบบจริงจังในตีวะบทต่อโฟกันก็เหลือเกินนะมีฮันมาหาผ่เนี่ยเออเดมบี่เขามีคำถามสิถ้วยจะกาว่าดิ้งกลับขึ้นมาในตีทรงอกันในตี จะก็ว่าต <não en chant> <desserts> ักสิบกแันย่งยาเียถามเจอย่างอย่างก็ว่าดี่ะมันคอยเบอกไปว่าอันนี้จะเอบ่เรื่อตอบกูมาเรีกมีคำถามเสียมาถามตวมาประมาณสามสี่มุ่งเสาไก่มันคันมาจังไโอ้โหเดี๋กเสียดีเดียร์เอว่าบอะไร เธามีคำถามสิมาถามตัวว่าประมาณ3-4มูกเสรอใก่มันคั้นมาจากไหนมอรีนเนี่มันมอรีนเนี่ยหลักหัวหน่อย